มโหรี นำหน้าไปห่างนิดนึงเนอะเออเสียงมันตีกัน เชิญเชิญเจริญศรัทธานะครับกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนเนาะชาวอำเภอสามโคกของเรา ประเพณีบุญดีบุญนี้ที่เราได้ร่วมสืบสานประเพณีนี้เอาไว้หลายสิบปีที่ผ่านมาเป็นประเพณีนี้สวยสดงดงามหมูช่างภาพของเราก็มา โมทนาสาธุนะครับเชิญเชิญเจริญศรัทธากับบรรดาพ่อจ๋าแม่จ๋าสาธุชนคนดีเนาะในขณะนี้พระภิกษุสงฆ์ ได้เดินรับแรงใจแรงศรัทธามาถึงณตรงนี้แล้วจบอธิษฐานเนาะ จะได้ต่อทุนต่อโชคต่อราบต่อวาสนาต่อบารมีต่อศักดิ์ต่อสีต่อคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ของเราสารประเพณีบุญนะครับตักบาตรเอาไว้ให้อยู่คู่กับวัดให้อยู่คู่กับศาสนาให้อยู่คู่กับลูกวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย นะครับปลายบุญเนาะที่ สามวันด้วยกันแล้วก็ ของอำเภอสามโคกปีนี้ ติดกาย ให้สุขนั่งสุขนอนสุขยืนสุขเดินสุขหลับสุขเดินสุขจิตสุขใจสุขสารสุขสมดังฉันมอบให้เป็นพรศักดิ์ไม่ใหม่ขอให้สุขอะไรจะขายอะไรกำไรล้นเหลือทิศใต้ทิศเหนือมีคนคอยช่วย ทั้งงวดหน้าแทงลอตเตอรี่ขอให้ร่ำรวยเนาะแม่เนาะ กุศลหนุนบุญเจ็บไม่ไข้อายุมั่นขวัญยืนบุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้องคุ้มครองรักษา กราบโมทนาสาธุโมทนาสาธุ ในกระดาษนี้ควรได้สวยได้ร่ำได้รวยได้ดิบได้ดี บางท่านก็มาแล้วเป็นแบบนะ ญาติโยมโยมญาติก็ออกมาทำบุญกันมากมายเดินศรัทธานะครับกับบรรดาสาธุชน นะครับที่จะสุข ใจ ต้องเรามานะครับทำบุญร่วมกันเนี่ยเป็นปุพเพกตปุญญาตาที่ยิ่งใหญ่
จีวรังอัตามิทังไมหังปาปุนาติตาติยัมปิอิมังปังจีวระจีวรังอัตามิทังไมหังปาปุนาติ
เนี่ย รู้ป่ะแล้วผมกู้สองหมื่นแต่ผมจะเก็บใครไม่ได้สักบาทเลย ชอบใจ
จีวรังอัตามิทังไมหังปาปุนาติตาติยัมปิอิมังปังจีวระจีวรังอัตามิทังไมหังปาปุนาติ